จิม ที่
ทำอะไรเนี่ยหน้าที่ฉันจะแล้ว
ก็คุณเอิญค่ะ My goodness
เธอสองคนทำอะไรกันเนี่ย
จิมไม่ได้ตั้งใจเจ้าค่ะพอมาดามเรียกจิมจิมก็รีบเอาชามมาเติมให้แต่แม่อ้วนเนี่ยเจ้าค่ะแกล้งจิมว่าจิมไม่ได้ตั้งใจ
คุณเอ็มมาเอิญจิ๋มจิ๋มก็ต้องมาลิ้นให้เดี๋ยวสิว่าจิ๋มอูงานนะคะ
ตายละ ฉันมีตังสองจิมนะ
เอาจังสี่ดีบอกค่ะ มีต่อถ่ายซื้อ จิ๋มโตใหญ่เอิญว่าจิ๋มใหญ่ นางนี่มันดำเอิญมันว่านางจิ๋มดำดีบอกค่ะ
ก็ดี จิมย้าย จิมดำ
คุณเอมม่า คุณเอมม่ารู้ความหมายของมันไหมคะถ้าชาวบ้านลานตลาดรู้เข้าอะจิมเจ้าหน้าไปไว้
Enough อย่าเรื่องมากจิมดำ กฎของบ้านข้อหนึ่งบรรทัดหนึ่งห้ามกัดมาดาม
เจ้าค่ะ